สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งเนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามครึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มืดสาวขึ้นแล้วพี่น้อง ไปอย่างเดียวครับ ไปเรื่อยครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นเรา <laughs> ออกจากโรงงานก็ อ้าวหรือวันเหรอ ออกจากโรงงาน ทุ่มทุ่มกว่าๆสองทุ่มนะครับ ความเร็วที่ใช้ตอนนี้ก็วิ่งอยู่หกสิบ ก็ได้ไปเร็วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังอยากหาที่นอนนะครับ ตายอย่างเดียวครับ <laughs> เส้นร้อยเอ็ดมาเสลภูมินี่คือถนนมันดีอยู่นะ ถนนดีเลย เห็นไหมครับเห็นบรรยากาศเห็นวิวข้างนอกเลยผม นี่ครับ ก็จะเห็น อ่าวิวด้านนอกด้วยอ่าเอากระจกลง นะครับ แทงนะครับ อย่างซอยจุ เชียงเมียครับพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางก็ โอ้ กระโดนเติบนะครับแต่ว่ากับว่า ว่าสู่รอเพิ่นแลน อ่าทั่วไปแล้วครับ อันนี้คือของผมผมก็ล่องแบบอ่า ไม่เตรียมระบบเลยผมว่านะ พวกเตรียมระบบเลยพวกเขาเจ้า ขามเล่าเนี่ยไปหุ่นลงใต้โอ้สุดยอดครับ เอาตู้ตรงนั้นไปเปิดตรงนี้อย่างของพี่สุริยาเนี่ย สุดยอดครับ ยอมรับเลย ไปเลยเนี่ย แต่ของพี่แกลูกเมียแกอยู่นู่นไม่ใช่ผม สุดยอดครับไปชมข้างหน้าครับผม ท่านผู้ชม เปิดไฟกับว่าจะ เอาไงไฟแจ้งเลยพี่น้องตอนนี้ทำไมมันมืดอะ ไฟก็ขาดข้างหนึ่งแต่ได้เปิดไฟสูงอย่างนี้ ไฟขาดข้างหนึ่งครับ ขาดโดยที่ไม่รู้สาเหตุด้วย ขนาดยังหลอดไม่เรายังไม่ติดดูก็ดูแล้ว หาที่จอดนอนแบบสว่างสว่างแจ้งๆเลย นี่ก็ไม่ได้จากที่สักเป็นที่ไหน รถห้างกับพี่น้องเปลี่ยนใดกับตาไหนเปลี่ยนใดก็เล่นได้เกือบเป็นวันเออไปรอช่างนะครับรอช่างมาเปลี่ยนสุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนนะผมได้ขี่รถออกมาเปลี่ยนที่อ่า ขี่รถมาเปลี่ยนที่ อืมบ้านด้วยครับพี่น้อง ขี่รถออกมาเปลี่ยนที่วังน้อยนะ มาเปลี่ยนที่วังน้อยเปลี่ยนมาโดนนะ เนี่ยไปตามนั้น หาที่จอดเราดูหลักโยนความยังอย่างที่รู้ที่เราพูดกัน เพราะว่าถ้าไปจอดอยู่อยู่หน้าร้านคือไม่มีที่จอด แล้วก็อยู่ เอานี้ที่มึงเลยเนาะ นี่มา โอ้ตรงนี้ก็ดีเลย หาร้านของที่ผมจอดแล้วก็อยู่ใน เลยไปอยู่ที่ผมจอด เดี๋ยวพูดเป็นงานเลย เดี๋ยวไปหาที่จอดใหม่ครับ โอ้หัน เห็นไหมครับ ยังไงยังไงมันบ่ไปเอาไปตอนนี้ครับ ไม่ต้องเกี่ยว หมายถึงไม่ต้องเกี่ยวนะ อย่าโซฟอนครับเลยนี่ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เข้ามาในร้านเรียบร้อยนะครับนี่ นี่ครับ ผลงานก็มาแล้วครับตอนนี้ก็เป็น เวลาอ่า เจ็ดโมงครึ่งนะครับยางแตกอีกตั้งหักนะครับ ยางแตกอีกตั้งหัก เอ๊ะอะไร เดี๋ยวมึงจะเก็บผ้ากัน อ่าแม่นครับจะเก็บมันละ อันอันอันสิแห้งนี่เลยเลยผ่าไปผม <laughs> มันเบาๆหนึ่งนะ อันนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับหลังจากที่เราวิ่งมาเมื่อคืนก็ โอ้ ถือว่าได้นอนสองชั่วโมงครับพี่น้องหลังจากตีสามผมจบคลิปผมก็จอดนอนเลยนะครับเมื่อคืน พอดีตอนเช้าก็ลืมนะครับ สวงนอนไม่ได้ เอ็ดคลิปนะครับ ก็เลย ตอนที่ว่ายางแตกนะครับยางคู่กลางแตกนะครับ มันก็ มันก็สมควรที่จะแตกแล้วล่ะพี่น้องนะครับมาดูกันสภาพยาง นี่ครับมันมันเห็นลวดหมดแล้วครับนี่ แล้วก็ไปแตกข้างล่างนะครับนี่ แตกตรงที่เห็นลวดน่าจะชั้นที่สอง เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางอะไรครับ เอาทางเลี้ยวไปพ้นท้องมีร้านยางไว้ เออเนี่ยเลี้ยวสี่แยกเนี่ย มีป่ะ ก้อนว่าอะไรร้านพญามัดอ่ะ ผมมีป่ะ ไปสิไปเปลี่ยนใส่ป่ะสิว่าได้บดไปใส่ของได้ป่ะ นี่ครับ เสียกอยู่ข้างล่างเลยเห็นป่ะ นี่ครับส่วนส่วนเสียก เออ อ่านั่นนั่น นะครับเดี๋ยวเราเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้ากันอีกรอบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็จะเดินทางไปใส่แป้งครับผมอยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่านะเมื่อกี้ลง ลงปูนกาแตกมากหลายนะครับ สาเหตุที่แตกก็เป็นเพราะวางเลสครับวางเลส คือเขาตักพาเลสที่มันห่าง อ่ามันช่องว่างมันห่าง แล้วก็ อ่า เวลาว่างอ่ะ มันตกลงกลางมากเกินไปไหม ถุงสองถุงสามถุงล่างมันก็แตกแล้ว นะครับ ไม่ต่ำกว่าหกลูกนะครับที่แตก ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าก็จะไปขึ้นงานอยู่ที่นู่นนะครับร้อยเอ็ด นะครับอำเภอโพนทองเหมือนเดิมนะครับ ได้แจ้งลงก็พี่น้อง ยางก็แตกหาร้านยางทำอยู่ครับตอนนี้ ไปชมข้างหน้าครับ นี่ครับผม ตอนนี้เราก็ชวดไปใส่ แป้งนะครับ ผมลืมเอาผ้าไอ้ปิด ถ้าปิดตรงนี้แบบ ตอนนี้ผมว่าไปนะ คือแบบ มันเกะกะทางเขาแล้วเมื่อกี้ออกมาแล้วมันขวางทางเขาผมจะไปส่งของเลยพี่ไม่อยู่แล้วที่อะไร เส้นนี้จะเป็นเส้นเอ่อ ที่ลัดไปอำเภอโพนทองนะครับจากอำเภอสามารถนะครับไปอำเภอโพนทองนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ลงไปร้อยเอ็ดนะครับลงไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ถ้าจะ จะทางเขาไม่เป็นไร ไม่ไม่แค่แค่ไปทำเรื่องของบ้านความเร็วที่ตันก็ สิบห้าแปดสิบหกสิบนี่เอง เข้าครับยังไม่ได้เข้าเลย ไปบ้านที่เรา ไปทาง เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่โรงงานเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยครับจะไปถึงโรงงานแล้วผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับไปกันเลย ตอนนี้ผมก็ มาถึงโรงงานแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รอขึ้นตาชั่ง นะครับ ไปยังไงครับ มาเจอรถ รถไอ้นั่นวะเนี่ย รถเสียคิมวะเนี่ย ตอนนี้รอขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ ถ้าได้ลงขอได้ลงวันเสาร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีตังค์ครับช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังขาดเงินครับ อ่า อยากให้ดูข้างหน้าครับผมเป็นยังไงนะครับไปเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็รอขึ้นตาชั่งนะครับ ทางโรงงานก็กำลังจะปรับปรุงเยอะเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ แบบมองเข้ามานี่โล่งเลยอ่ะท่านผู้ชมอ่า แต่ก่อนมองเข้ามามันเป็นอึมครึมยังไงไม่รู้นะ แต่ตอนนี้นี่โล่งเลย อ่า ห้องน้ำห้องท่าตรงนั้นเขาก็น่าจะเอาออกหมดแล้วนะ ทำเป็นลานเลยนะ ทำเป็นเดินบอกแง่มันอ่ะ มันเหมือนอ่าอยู่ มันเหมือนโรงแป้งทางชัยภูมิไหมท่านผู้ชม ทางชัยภูมิทางโคราชอ่ะโรงงานใหญ่ๆไหม นี่แหละจะเป็น เขาตั้งอยู่ทั้งภูเขาเนาะเป็นแปลนหูแปลนตาเป็นแจ้งไปเลยนี่ เป็นแจ้งเป็น ดูแล้วมันสะอาดตา แต่ผมก็ไม่ได้ว่าของเดิมไม่ดีนะ <laughs> เออ ตอนนี้รอขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชม ขึ้นตาชั่งแล้วก็จะ อ่าตาชั่งก็กำลังจะทำเห็นปะกำลังเห็ดเป็นนั่นโค้งหลังคาคุณ ทำเป็นร่มให้ตาชั่งนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เห็นคนเดินออกมานั่น ตัวนี้ก็จะเป็นออฟฟิศอ่าย่อมย่อมนะครับ เป็นออฟฟิศ โอ้ปกติออฟฟิศจะอยู่ขวามือนะครับที่เทที่เอาเสาตั้งไว้เห็นว่าเนี่ยโกโลกเดปกติออฟฟิศอยู่นี่ นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ลงทุนไปไม่น้อยนี่ แป้งนี่ต้องออกแบบสุดยอดเลยอ่ะอ่า แป้งยังออกคักว่าเด้เพราะว่าอ่า ต้องเอาเงินมาหมุนเนี่ย <laughs> โอ้ไปแล้วครับคุณ คันหนึ่งครับ อ๋อ พอเสียคิมครับ เฮ้ยกลับมาแหนพูดถึงใส่อยู่ ไอ้วิทย์ครับไอ้นะครับไอ้ไส้ อ๋อคือไม่ได้ คือไม่ได้ตัวนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับอาจ จะมีคำพูดคำจาอาจจะ ได้ยังไปฝากกันเนาะหนู โอ้ได้ขนม อ๋อ อ๋อ เป็นเส้นนะไส้เส้นนะไส้เส้นขนมมก <laughs> แน่นอนเลยวะนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมอาจมีคำพูดคำจาหรือ อะไรที่ผมพูดไม่ถูกต้องไม่สุภาพก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับ ก็มันก็อาจจะหลายนาทีหน่อยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ จนไปลงของเสร็จแล้วก็วิ่งมา ใช้งานนะครับก็จะเจอในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ